Ant.
มด
Bat.
ค้างคาว
Bear.
หมี
Cat.
แมว
Dog.
หมา
Elephant.
ช้าง
Fish.
ปลา
Giraffe ตัวอะไร ตัว
ยีราฟ
ยีราฟ Jaguar.
เสือดาว
Kangaroo.
สิงโต
Monkey.
ฉี่
Monkey.
ลิง
Lion.
สิงโต
Tiger.
เสือ
Octopus.
ปลาหมึก
Spider แมงอะไร
แมงตะโคง
ไม่ spider แมงอะไร
แมงมุม
แล้วก็อะไรอีก Crocodile.
จระเข้
จระเข้ Horse.
ม้า
Zebra.
ม้าลาย
อ๋อแล้วก็อะไรอีกอ่ะ Pig.
หมู
Rabbit.
กระต่าย
Kangaroo ตัวอะไรนะลูก Kangaroo
สิงโต